สวัสดีครับพี่
ครับครับ นะครับ
ครับ
นะครับ
ยังไงบ้างครับเดินแฟชั่นโชว์วันนี้สนุกไหม
ครับผมก็สนุกมากๆครับแล้วก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วกันครับที่ให้โอกาสพวกเรา Proxie แล้วก็โอกาสอองลีกับวิกเตอร์ได้มาร่วมงานBIFW ปีนี้ด้วยครับ
สนุกสนุกมากๆครับ ผมว่าส่วนตัวชอบเดินแบบอยู่แล้วครับก็เลยแบบนั่นแหละ ต้องแบบขอบคุณทุกแบบโอกาสที่แบบให้ผมเดินแบบผมชอบมาก
อย่างโชว์วันนี้เขาบีบเรามาแบบไหนต้องเดิน feel ไหนอะไรยังไง
โชว์นี้ ป้าตือ บีฟว่าตาม feel เลย ตามสไตล์เลยครับ
ตามสไตล์เราครับ
ผมก็เลยแบบเออชิลๆแบบเพราะเพลงมันๆด้วยครับ
อ่า
ก็เลยแบบตามเพลงครับ
อ่ะอย่างนี้ล่ะค่ะ
ครับก็คล้ายๆวิกเตอร์ครับป้าตือเขาก็ก่อนเราจะเดินจริงเขาก็บอกว่าเออเดินตามสไตล์ตัวเองเลยครับผมแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกดีครับผม
เหมือนคู่เรานี่จะมารันวงการแฟชั่นนะเพราะว่าเดินมาหลายโชว์มาก
ครับ
สนใจแล้วอีกดอกเป็นพิเศษ
ก็ผมสนใจครับ
<laughs> ก็ถ้าสมมติมีโอกาสเข้ามาพวกเราก็ยินดีที่จะรับเสมอครับผมใช่
ถ้ามีโอกาสก็คือแบบได้อะไรนะได้เห็นอีกแน่นอนงานเดินแบบใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะ
จริงๆเราจองแบบว่า BF ทุกปีเลยหรือเปล่าคะจองไว้ทุกปีหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆก็คือมาทุกปีตลอดอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ ไม่ได้จองครับแต่ถ้าปีหน้า เราสะดวกที่จะมาอีกได้ครับใช่ครับเราว่างครับผม
ครับจ้างได้ครับ
จ้างได้ครับ
อยากแบบว่าแบบในที่โตขึ้นกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้เออเราสองคน
ก็น่าสนใจครับที่จะแบบเรื่องอะไร explore ลุคใหม่ๆครับผมก็เราก็จะไม่ปิดกั้นตัวเองแน่นอนอยู่แล้วครับใช่ครับก็น่าหนุกครับ
ก็ถือเป็นงานท้าทายอีกงานหนึ่งเนาะ
ก็ใช่ครับ
งานที่ท้าทายอีกงานหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ของ part งานเรา
เข้า งานเราหน่อยเป็นไงบ้างคะ
งานส่วนตัว
ครับผม
คอนเสิร์ตตอนนี้
คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ ฝึกซ้อมไปเรียบร้อยครับ
ครับผม
แล้วก็มี เอ้ย
อ่ะ
มี
มีอะไรที่จะ spoil บ้าง
แล้วก็
ก็มีเต้นมีร้อง
ขอบคุณนะ
ครับผม
มี guest ไหมมี guest ไหม
เรื่อง guest อาจจะเร็วไปที่จะ spoil
ที่จะ spoil แต่ว่าเอามีพร้อม spoil นะ
เอ้ยผมไม่ spoil แล้วครับผมเอาเป็นว่าคอนเสิร์ตเราตื่นเต้นแน่นอนครับแล้วก็ มีอะไรแปลกใหม่ให้ทุกคนได้รอชมแน่นอนตอนนี้ที่จริงก็ยังมี ที่นั่งเหลือพอสำหรับให้ทุกคนได้เขาเรียกว่าอะไรเข้าไปกดกันอยู่ครับผมใช่
ด้วยความที่พอเป็น Impact อะมันจะแบบสเกลใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะกดดันอะไรบ้าง
อ๋อก็อย่างแรกเลยคือสถานีมันใหญ่ขึ้นจากปีที่แล้วมากๆครับผมพวกเราก็ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรเราก็พัฒนาตัวเองตลอดครับผมปีนี้พอเราได้อยู่ในที่ที่มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยพวกเราก็จะใส่เต็มมากกว่าเดิมแล้วก็ทำโชว์ให้มันดีมากกว่าเดิมทุกอย่างมันจะ เป๊ะมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะที่ได้ไปรอบนี้แล้วกันครับว่าพวกเราตามเต็มที่ <coughs> ทำเต็มที่แน่นอนครับใช่ครับรอดูได้เลยครับ
เราล่ะมีอะไรแปลกใหม่ที่อยากให้แฟนๆรอชมบ้างคะ
แปลกใหม่เรามีสไปซ์ให้ทุกโชว์อยู่แล้วครับเราก็เตรียมสไปซ์ให้ทุกโชว์อยู่แล้วแต่ว่าเหมือนเรื่องอะไรรู้สึกว่ารอบนี้ ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะ express มากขึ้นครับใช่อยู่บนเวทีอยากจะ express มากขึ้นอยากจะแบบเฮ้ยทำอะไรใหม่ๆครับผม
แต่จริงๆแล้วเราอ่ะก็คือ PROXIE อ่ะก็คือขึ้นเป็น guest หลายเวทีใหญ่ๆมากเลยอะไรเงี้ย เราเป็นยังไงบ้างถือว่าได้ฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้าง
อืมครับก็ การที่เป็นแบบ guest ให้พี่ๆศิลปินที่เหมือนเรียกอะไรชวนเราไปก็รู้สึกว่าได้เปิดประสบการณ์มากๆครับเหมือนได้แบบ ได้ไปลองหลายเวทีครับแล้วมันได้แบบมันได้ฝึก ในตัวครับ
ฝากแล้วกัน
เอาฝากให้แบบแฟนๆแล้วก็ฝากยังมีอีกที่รีบหน่อย
ฝากคอนเสิร์ตเราครับ ยังซื้อทันยังซื้อทัน
นะครับก็ฝากพวกเรา Proxie ด้วยครับ ตอนนี้พวกเรามีคอนเสิร์ต The Final Fantasy นะครับผมสามารถกดบัตรได้ที่ All Ticket นะครับผมตอนนี้ยังเหลือบัตรพอสำหรับทุกคนอยู่นะครับผมแล้วก็งานวันจริงเนี่ยก็คือ 16 พฤศจิกายนนะครับผมใช่ครับก็ ฝากด้วยครับผม
ครับผมต่อเลยครับ เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
ครับ
ไปขอ